ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าตรึกตรองที่พระคำไม่ใช่ที่การท้าทายพระวจนะคำของพระเจ้าใน2โครินธ์บทที่4ข้อที่18เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของที่มองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์แล้วก็มาระโกบทที่11ข้อที่23ให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยลงทะเลไปและใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ
ขอบคุณมากวันนี้พระเจ้าต้องการที่จะพูดกับชีวิตของเรานะคะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตที่เผชิญกับความท้าทายหลายสิ่งหลายอย่างในโลกใบนี้พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมอีกชีวิตหนึ่งที่มีชัยเหลือล้นก็คือชีวิตฝ่ายวิญญาณชีวิตแห่งความเชื่อเมื่ออะไรคะเมื่อเราเจออุปสรรคปัญหานะ เมื่อเราเจอสิ่งที่รบกวนเราหรือต่อต้านต่อสู้กับชีวิตของท่านในมาระโกบทที่11ข้อ23นะคะพระเยซูทรงให้วิธีในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆที่มีประสิทธิภาพแก่เรานะคะให้เรามีความเชื่อเราต้องเผชิญกับการท้าทายนะคะเราต้องเผชิญกับปัญหาเราต้องเผชิญกับบาปกับมารเผชิญกับวิกฤตต่างๆในโลกใบนี้แต่พระเจ้าก็รู้อยู่แล้วพระเจ้าก็เลยช่วยเหลือลูกของพระองค์ คนที่มีความเชื่อ เราต้องลุกขึ้นในการที่จะจัดการตามพระคำของพระเจ้าวิธีการของพระเจ้าที่แนะนำเราก็คือในมาระโกบทที่11ข้อ23นี้แหละ พระองค์ตรัสว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดจะสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยไปลงทะเลและไม่ได้สงสัยในใจแต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้นก็จะเป็นตามนั้นจริง ขอให้เรารู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าให้วิธีการที่จะมีชัยชนะเหนือปัญหาภูเขาแห่งปัญหา คำว่าภูเขาเนี่ยไม่มีใครที่จะไปเคลื่อนภูเขาได้ด้วยกำลังของมนุษย์ด้วยกำลังของเรา มันต้องอาศัยแรงระเบิดจากขีปนาวุธจากอะไรก็ว่ากันไปเครื่องมือที่มันไม่ใช่กำลังของเราแต่พระเจ้าได้ท้าทายสำหรับเราที่รู้จักกับพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าคำอธิษฐานของเราคำพูดของเราที่มีความเชื่อสามารถสั่งภูเขาได้สามารถสั่งปัญหาออกได้ คือเราเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่สิ้นหวังเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่หมดหวังโดยคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรม มีพลังทำให้เกิดผลถ้าหากเราต้องการการเปลี่ยนแปลงถ้าหากเราต้องการเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดี สถานการณ์เขาเรียกว่าวิกฤตเป็นโอกาส อุปสรรคเป็นอุปกรณ์เพราะหมายความว่าเราหลีกเลี่ยงปัญหาไม่ได้ แต่เมื่อพระเจ้าให้เราเผชิญ เราสามารถที่จะเผชิญกับภูเขาเหล่านั้นได้โดยการพึ่งพาพระเจ้า สิ่งที่เราจะทำก็คือสั่งภูเขา ใช้สิทธิอำนาจ ถ้าคำอธิษฐานของเราไม่มีผลกระทบ ไม่มีคำตอบ ไม่มีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจ พระเจ้าคงไม่สั่งให้เราอธิษฐาน นะฮะ พระเจ้ารู้ว่าเมื่อเราอธิษฐานด้วยความเชื่อ ปัญหาที่มีอุปสรรคที่เยอะวิกฤตที่มากมาย มันจะเคลื่อนไปได้ เพราะฉะนั้นให้เรามาทำ เพราะฉะนั้นให้เรามาอธิษฐาน ให้เราพึ่งพาพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าบอกอย่างไรก็น่าจะสำเร็จ เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ตรัสเอง เราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยไปลงทะเล และมิได้สงสัย อย่าลืมข้อนี้ มิได้สงสัยในใจ หลายครั้งปากเราสั่งแต่ใจเราไม่สั่ง <laughs> ใจเรายังสงสัยปัญหาก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเราสั่งด้วยความเชื่อ เชื่อเถอะ พระคำของพระเจ้าเป็นจริงยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกใบนี้ เป็นจริงยิ่งกว่าปัญหาที่เราเผชิญ หลายครั้งเป็นเรื่องน่าเศร้า เป็นเรื่องน่ากลัวก็คือ คริสเตียนหลายคนชอบพูดเกี่ยวข้องกับปัญหา เกี่ยวข้องกับภูเขาปัญหา แทนที่จะสั่งมันออกไป แต่เราก็คร่ำครวญอยู่นั่นแหละ เรามีปัญหา เรามีปัญหา ไม่เข้าใจเหรอ หัวหน้าเซลล์ คุณจะรักพระเจ้าไปถึงไหน นะศิษยาภิบาล คุณจะรักพระเจ้าไปถึงไหน ไม่รู้หรือว่าฉันมีปัญหา ฉันทำไม่ได้เหมือนคุณ ปัญหาฉันเยอะ ฉันโตไม่ได้ ฉันรับใช้พระเจ้าไม่ได้ เพราะปัญหาฉัน ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้อง ปัญหาเรื่องสุขภาพ ปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ เราก็บ่นให้หัวหน้าเซลล์ฟังบ้าง พี่น้องคริสเตียนฟังบ้าง ศิษยาภิบาลของท่านฟังบ้าง วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราฟังพระวจนะ อย่าคร่ำครวญหรือบ่นหรือพยายามแจกจ่ายปัญหาของคุณให้คนอื่นฟังมากมาย แต่วันนี้ขอให้คุณใช้สิทธิอำนาจสั่งมัน แทนที่เราจะพูดเกี่ยวกับปัญหา เราพูดครั้งหนึ่งมันก็เกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ถ้าเราพูด10ครั้งมันก็จะเกิดขึ้น10ครั้ง ไม่ได้บ่นบางคนบอก แต่พูดถึงมัน คิดถึงมัน เขาเรียกว่าสามัคคีธรรมกับปัญหา แทนที่เมื่อเราเจอปัญหาเราจะสั่งมันออกไปด้วยคำพูดด้วยความเชื่อตามพระวจนะคำของพระเจ้าบอกกับเรานะคะ เรากลับไปพูดถึงมันแล้วก็มีอาการเชื่อว่ามันยังอยู่ แล้วก็น่าเศร้า ซึมเศร้า แล้วก็รู้สึกว่าอะไรหาปัญหาด้วยซ้ำไป นะคะขอพระเจ้าช่วยเรา มันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่อยู่ในเราแต่เราจะต้องใช้พระวจนะใช้ความเชื่อใช้ถ้อยคำของพระเจ้า เป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อเป่าประกาศพระสัญญาแล้วก็พระวจนะคำของพระเจ้าออกไปทำลายปัญหา คุณไปหาหมอหมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็ง เราต้องพูดเลยว่ารอยเฆี่ยนรอยแผลของพระเยซูทำให้ฉันหายดีทุกวันค่ะโรคภัยไข้เจ็บทุกโรค เราอย่าไปยอมรับ ทั้งไปหาหมอทั้งใช้ความเชื่อทั้งดูแลส่วนที่เราที่จะรับผิดชอบดูแลสุขภาพ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เรามีสิทธิ์ต่อสู้กับปัญหามีสิทธิ์ต่อสู้กับภูเขาเหล่านั้นแล้วพระเจ้าบอกว่ามันจะฟังท่านปัญหาของท่านมันจะไม่ได้ใหญ่แต่พระเจ้าผู้เป็นใหญ่อยู่ในเรา เพราะฉะนั้นแต่ละวี่แต่ละวันเราต้องเช็คดูว่าเรากำลังสามัคคีธรรมกับปัญหาหรือกับพระเจ้า วันนี้ให้เราเช็คดู ตรวจสอบถ้าเราพูดถึงปัญหาบ่อยๆเรากำลังเรียกปัญหาเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัวเข้ามาในชีวิตของเราถ้าลูกเรามีปัญหาเราต้องอวยพรเราต้องชำระเราต้องขับปัญหาให้กับเขาไม่ใช่ไปพูดแต่เรื่องที่เขาเป็น ไม่ใช่ไปพูดแต่ตัดสินพิพากษาเขาไปก่อนว่าทำได้แค่นี้แหละไม่เปลี่ยนสักทีปากเราบอกว่าไม่เปลี่ยนสักทีก็เลยไม่เปลี่ยนไงคะ เราต้องพูดสิ่งดีๆให้กับลูกของเราให้กับสามีของเราให้กับภรรยาของเราให้กับงานของเรา ปฏิเสธการสามัคคีธรรมกับปัญหาพระเจ้าไม่ได้ชอบพระเจ้าชอบคนสามัคคีธรรมกับพระคำให้มากตรึกตรองไตร่ตรองพระคำ ไม่ใช่ไปไตร่ตรองปัญหา นะคะ เราอยากเจริญก้าวหน้าเราต้องเป่าประกาศถ้อยคำเราต้องเชื่อพระคำเราต้องทำตามพระคำไม่ใช่ไปตรึกตรองไตร่ตรองคร่ำครวญถึงปัญหาเดิมๆบางคนปัญหาตั้งแต่ปางไหนก็ไม่ทราบเราก็เอามาลีกลับมาใหม่พูดอยู่นั่นแหละไม่ต้องไปเชิญปัญหาเข้าบ้านไม่ต้องไปเชิญปัญหาเข้ามาอีก ก็แล้วแต่นะคะวันนี้ก็ขอให้ท่านเลือกเอง ถ้าท่านคิดว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าชมเชยก็แล้วแต่แต่ถ้าเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ขัดขวางความเจริญรุ่งเรืองของเราก็ขับมันออกไปซะพระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเราถึงขนาดนี้ถ้าเราไปนั่งกับคนที่บ่น รับรองกลับมาถึงบ้านเราเจอปัญหาแน่ๆเจอวิญญาณแห่งการบ่นถ้าคนบ่นบอกว่าไม่มี จนเราก็จะกลับมาด้วยวิญญาณยากจน โอ้วันนี้ฉันติดหนี้หนี้ฉันรู้ไหมเยอะมากเลยหนี้อันนั้นหนี้อันนี้ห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 นี้ เราก็จะกลับมาบ้านด้วยหนี้ถ้าเราไปคบกับบางคนที่เขาแม้นเขาจะมีหนี้แม้นเขาจะมีปัญหาแม้นเขาจะมีโรคภัยไข้เจ็บแต่เขาพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อเขาก็ได้รับประโยชน์คนที่พูดก็ได้รับประโยชน์ คนที่ฟังก็ได้รับพระพร ฉันชอบฟังคนที่เขามีประสบการณ์กับพระเจ้าหลายคนเคยเป็นมะเร็งแล้วก็มาที่โบสถ์แล้วเขาก็พูดออกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่มีมะเร็งแล้วหายแล้ว มานั่งฟังพระคำของพระเจ้าเท่านั้นแหละหาย มานั่งนมัสการมายืนนมัสการมาพระนิเวศของพระเจ้าแค่แตะแผ่นดินที่มีคริสตจักรรู้ไหมมันมีผลกระทบ พระเจ้าจึงต้องการให้รู้ว่า พระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ถ้าเรามีมุมมองต่อพระเจ้าแบบนี้เราจะได้รับความศักดิ์สิทธิ์เราจะได้รับการปลดปล่อย จะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ พระเจ้าสามารถทำการอัศจรรย์นะคะพระเจ้าสามารถที่จะเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดีได้ถ้าเราเป็นคนที่เป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อแล้วก็สั่งปัญหานั้นออกไปสั่งโรคภัยไข้เจ็บออกไปสั่งปัญหาออกไปทุกวี่ทุกวันทั้งอยู่ในลูกทั้งอยู่ในสามีทั้งอยู่ในครอบครัวทั้งอยู่ในธุรกิจการงานของท่านพระเจ้าเปลี่ยนได้พระเจ้าทำได้อย่าเรียกหาปัญหาเพราะว่าปัญหาไม่ใช่ความจริงเป็นเงาเป็นสิ่งที่ชั่วคราวพระคำของพระเจ้าเป็นความจริง ปัญหามันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นคำโกหกของมารซาตานที่มาหลอกเราว่าปัญหามันจะอยู่กับเราแล้วก็มันเป็นจริงในชีวิตของเราตลอดไปนั่นโรคภัยไข้เจ็บมันก็เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เราต้องรู้ว่ามันเป็นสิ่งชั่วคราวเราต้องใช้ความจริงรักษา ใช้พระวจนะใช้ความเชื่อเพียงมีพระคำเท่านั้นที่เป็นความจริงสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตของเรา นะคะเมื่อเราไตร่ตรองพระคำกล่าวพระคำด้วยความเชื่อนะอย่าไปปากเราพูดแต่ใจเราไม่เชื่อไม่มีประโยชน์ไม่ได้รับ เรียกว่าคนสองใจ วันนี้เราต้องเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อหนักแน่นมั่นคงกับพระวจนะ พระคำของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับ สถานการณ์ในชีวิตของเราทุกเรื่องเอเมน คริสเตียนจะต้องเข้าใจว่าพระคำของพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์พระคำของพระเจ้าเป็นจริงยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลกใบนี้ ปัญหาเป็นเรื่องไม่เป็นจริงเป็นสิ่งที่มารซาตานสร้างภาพลวงตาเราต้องสอบให้ผ่านเราต้องรู้ว่าอะไรเป็นจริง นะขอพระเจ้าช่วยที่เราจะเข้าใจตามนี้ แล้วก็จัดการกับปัญหาเหล่านั้นโดยความเชื่อทั้งอธิษฐานทั้งเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อทั้งเผยพระวจนะให้กับเรา สิ่งที่เราจะไม่ทำก็คือไม่บ่นไม่พูดถึงปัญหาบ่อยๆไม่เรียกปัญหาเข้าบ้านเห็นหน้าใครก็พูดเรื่องปัญหาเห็นหน้าใครก็พูดแต่ว่าฉันป่วยนะฉันป่วยนะถ้าเรามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเราก็ว่าฉันไม่มีเงินนะว่าฉันไม่มีเงินนะฉันมีหนี้นะฉัน สารพัด ไม่ได้บอกว่าพูดไม่ได้ แต่อย่าพูดมาก ฉันอย่างนั้น ฉันจำเป็นอย่างนี้ มีใครบ้างไม่จำเป็น และบางคนพูดหนักกว่านั้น บอกว่าฉันไม่มีเวลา เอาเวลาที่คุณมีอยู่ มันก็เท่ากันน่ะ แค่บริหาร พูดให้มีปัญหาก็ปัญหาเพิ่ม พูดให้มีปัญหาน้อย หรือพูดไม่ให้มีปัญหาชีวิตของเราก็จะนะชิวๆไปกับพระเจ้า มันขึ้นอยู่กับมิติฝ่ายวิญญาณ แม้ว่าร่างกายเราจะเผชิญกับอะไร แต่ฝ่ายวิญญาณของเราเชื่อมต่อกับพระเจ้า เชื่อมต่อกับพระวจนะ เชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และร่างกายของเราก็จะกลายเป็นพระวิหารของพระเจ้า เราก็สามารถที่จะเห็นชัยชนะ เกิดขึ้นได้ในชีวิตของเรา บางทีมันมีเนื้องอกในร่างกายของเรา เราต้องไม่บ่นถึงมัน โอ้ เราไปจับทีไรก็เนื้องอก เนื้องอก เนื้องอก วันนี้เราต้องขับมันออกไป แล้วก็บางคนก็ไปบอกคนที่หนึ่ง คนที่สอง ฉันเป็นมะเร็งนะ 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 ไม่ต้องบอกไปทุกคน หมอบอกเรา เราก็นะคะ มีสิทธิอำนาจ เราก็สั่งไปเลย ขับมันออกไปเลย ขับมันทุกวี่ทุกวัน และเราก็ดำเนินชีวิตที่มีความเชื่อ ใครๆก็ต้องการรับการปลดปล่อย พระเจ้าถึงให้พระคำของพระเจ้ามาเพื่อจะเยียวยารักษา ให้ความจริงมาต่อต้านสิ่งที่ไม่เป็นจริง สิ่งที่เป็นชั่วคราว ปัญหาเป็นบ้านชั่วคราวนะคะ โลกนี้เป็นบ้านชั่วคราวนะคะ ปัญหาก็เป็นบ้านชั่วคราว อย่าไปอยู่กับมันนาน เราต้องจัดการกับปัญหานั้นโดยพระคุณความรักของพระเจ้า เราจะต้องก้าวหน้านะคะ เราจะต้องเจริญขึ้นนะคะ เราจะต้องเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางนะคะ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะมีชีวิตใช้ชีวิตแบบไหน ทุกคนมีปัญหาถ้าเราจะพูด แต่ว่าเราจัดการกับปัญหาเราได้ เพราะเรามีสิทธิอำนาจ เพราะเราเป็นคนของพระเจ้า เพราะเราเป็นคนที่มีปัญญา คริสเตียนเป็นคนฉลาด จะบอกให้พี่น้องทราบ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่มีสติปัญญา เป็นคนฉลาดก็คือมีพระคำนี้แหละ เราจะต้องใส่ใจสนใจไตร่ตรองพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเรา พระคำของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับความสำเร็จของเรา พระคำของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดี เนื้องอกที่มีก็จะออกไป มันจะออกและมันจะตายไปจากร่างกายของเรา โดยพระนามของพระเยซู โดยคำอธิษฐานของเรา วิญญาณยากจนก็จะออกไป วิญญาณติดลบติดหนี้ก็จะออกไป วิญญาณชั่วทุกตัวก็จะออกไป ขอให้เรามีความเชื่อหนักแน่นมั่นคง แม้ว่าสถานะการเงินของเราจะเป็นอย่างไร ถ้าเราต้องการการเปลี่ยนแปลง ให้เราใช้วิธีการเยียวยารักษาโดยพระคำ นะเริ่มจากเอาใจใส่พระคำที่กล่าวถึงความรุ่งเรืองในด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นยอห์น3ยอห์นบทที่1ข้อ2สดุดีบทที่23ข้อที่1แล้วก็2โครินธ์บทที่9ข้อที่8 2โครินธ์บทที่8ข้อที่9 1โครินธ์บทที่3ข้อ21กิจการบทที่20ข้อที่32ไม่มีเวลาอ่านนะคะเดี๋ยวให้คุณสมเจตส่งเข้าไปแล้วเราก็เอาไปท่องถ้าเรามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจตรึกตรองพระคำเหล่านี้จนกว่าทั้งหมดที่เราไตร่ตรองเราคิดปัญหาของเราต่างๆเราต้องพูดพระคำของพระเจ้าเราต้องเชื่อพระคำของพระเจ้าเราต้องเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อเราจะเห็นพระเจ้าเคลื่อนไหว เราจะเห็นความรุ่งเรืองเกิดขึ้นพระเจ้าจะประทานปากให้เรานะคะไม่เพียงแต่เรารับประทานอาหารเท่านั้นปากของเราเนี่ยสั่งปัญหาออกได้ไม่เพียงแต่เราพูดใช้ปากของเราไปนินทานะคะหรือว่าไปพูดสิ่งที่ไม่ดีไปบ่นหรือไปกล่าวโทษกล่าวร้ายไปด่าคนนั้นไปด่าคนนี้วันนี้ข่าวดีพระเจ้าบอกว่าปากของเราศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราเป็นเครื่องมือของพระเจ้าเป็นภาชนะของพระเจ้าปากของเราจะปฏิเสธปัญหาช่วยเราเอาปากของเรามาพูดให้เป็นประโยชน์ดีกว่าไหม ดีกว่าเราจะไปบ่นถึงปัญหาดีกว่าเราจะไปแช่งไปด่าใครดีกว่าเราจะเอาปากของเราไปทำบาปสรุปแบบนี้ เราต้องเอาปากของเรามาอวยพรเอาปากของเรามาสั่งปัญหาปากของเรามาพูดพระคำเอาปากของเรามาตรึกตรองอ่านพระคำของพระเจ้า บางคนนะอ่านพระคำของพระเจ้าจนเขารวยพระเจ้าให้สติปัญญาพระเจ้าให้การเจิมเมื่อพระคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตถ้าใครปฏิเสธพระคำของพระเจ้านะไม่แปลกใจเมื่อคุณไปไม่ถึงฝั่งเดี๋ยวผีตัวนี้ก็มาเดี๋ยวผีตัวนี้ก็มานะผีนะมันกลัวพระคำกลัวคนที่มีพระคำกลัวคนที่มีความเชื่อกลัวคนที่มีความเชื่อที่ผ่านพระคำ คนที่เชื่อฟังและทำตามพระวจนะ ไม่ได้บอกว่าบาปไม่มีไม่ได้บอกว่าผีไม่มีไม่ได้บอกว่าปัญหาไม่มีไม่ได้บอกโรคภัยไข้เจ็บไม่มีมี แต่ว่าเรามีวิธีหนีไฟมีวิธีจัดการกับสิ่งเหล่านั้นได้โอ้พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้าของเราศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าใช้ปากเราพระเจ้าใช้ความเชื่อเราพระเจ้าใช้ร่างกายของเราพระเจ้าใช้เราเมื่อเราสนใจมิติฝ่ายวิญญาณสนใจพระวจนะสนใจพระคำสนใจความเชื่อให้เราหนักแน่นมั่นคงในเรื่องนี้พระเจ้าเรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้นได้ ดังนั้นให้เราพูดให้เราเป่าประกาศหรือให้เราใช้ปากของเราที่จะเป็นประโยชน์และมีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของเรา ในโยชูวาบทที่1ข้อที่8อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างจากปากของเจ้าแต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้นั้นแล้วเจ้าจะมีความเจริญและประสบความสำเร็จพระเจ้าทรงให้หลักการอย่างง่ายในการประสบความสำเร็จให้กับโยชูวาคือการตรึกตรองพระคำ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีกว่าการเสียเวลาอันมีค่าไปในการบ่นถึงปัญหา คร่ำครวญเกี่ยวข้องกับปัญหา เราจะมีปัญหาเยอะนะคะ เราจะไม่ออกจากปัญหา หลายคนทำไมคุณมาโบสถ์ไม่ได้ รับใช้พระเจ้าไม่ได้ ทำไมคุณสามัคคีธรรมกับพระเจ้าไม่ได้ อธิษฐานส่วนตัวก็ไม่ได้ เพราะเราสามัคคีธรรมกับปัญหาไปแล้วไง เราใช้เวลากับปัญหา เราใช้เวลากับปัญหาเรื่องเงิน เรื่องเศรษฐกิจ เราใช้เวลาปัญหากับโอสารพัด นะ วันนี้ขอให้เราใช้เวลากับพระคำเยอะๆ จดจ่อที่ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า และพระเจ้าจะให้เราเห็นสิ่งที่แตกต่าง จะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราจดจ่อที่โรค โรคมันก็เพิ่ม เราจดจ่อที่พระคำ ถ้าหมอบอกว่าคุณเป็นโน่นเป็นนี่ เราก็บอกว่าอ๋อ ไม่เป็นไรพระเจ้ายิ่งใหญ่ ถอนออก ขับมันออก ไม่รับ สิ่งแย่ๆไม่รับ ต้องปฏิเสธเอานะคะ ต้องต่อสู้ด้วย ต่อสู้ก็คือขับมันออกนี่แหละ พระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับผู้เชื่อนะวันนี้สอนวิธีเผชิญภัย สอนวิธีในการต่อสู้กับบาปกับปัญหากับโรคภัยไข้เจ็บกับเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ พระเจ้าทำได้ ถ้าเราพึ่งพระเจ้าจริงๆ คำพูดของเราความเชื่อของเราปากของเราจะส่งผลเปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่าน จะมีประสิทธิผลในการที่เราทั้งพูดทั้งอธิษฐานเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อ ใส่สถานการณ์ที่ร้ายๆนะคะเราก็จะขับโรคออกไปจากร่างกายของเรา ขับปัญหาออกไป ขับวิญญาณความตายออกไป ขับวิญญาณรุนแรงออกไป ขับวิญญาณแห่งปัญหาออกไป ขับผีทุกผีออกไป ขับกิเลสตัณหาออกไป พระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเราขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะตัดสินใจขับไหม มาระโกบทที่ 11 ข้อ 23 แล้วก็โยชูวาบทที่ 1 ข้อที่ 8 เอาไปทำเป็นการบ้าน มาระโกบอกให้เราขับปัญหา โยชูวาบอกให้เราตรึกตรองพระคำไม่ใช่ตรึกตรองปัญหา ไม่ใช่พูดถึงแต่ปัญหาบ่นถึงแต่ปัญหา มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง บอกว่าการที่เราพูดถึงปัญหามากกว่าการพูดถึงพระคำ เราไม่ได้เชื่อพระคำ เราเชื่อว่าแต่ปัญหามี วันนี้ขอพระเจ้าให้เรากลับใจใหม่ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรเราในการดำเนินชีวิตที่เราจะตรึกตรองพระคำและดำเนินชีวิตโดยการที่เราจะเชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ปฏิเสธสิ่งชั่วร้าย พระเจ้าบอกว่าสิ่งชั่วร้ายมากมายแต่พระเจ้าต้องการให้เราต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้นโดยใช้ความเชื่อโดยใช้พระคำด้วยการสั่งให้มันออกไปทุกวี่ทุกวันตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่เราจะต่อต้านปัญหาเราจะต่อต้านบาปเราจะต่อต้านสิ่งที่ชั่วร้ายเพื่อเราจะมีชัยเหลือล้นเมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะสนับสนุนเราพระเจ้าจะ support เราพระเจ้าจะอยู่ฝ่ายคนที่ต่อสู้ด้วยความเชื่อและเราจะชนะเราจะมีสันติภาพเราจะมีสันติสุขเราจะได้รับพระพรพงเจ้าค่ะทุกวี่ทุกวันและเราก็จะสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำเราขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอให้เราที่จะเป็นนักปฏิบัติโอ้พงเจ้าค่ะที่เราจะเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าที่พระเจ้าสั่งเราให้ทำอะไรเราก็จะทำเพื่อเราจะได้รับประโยชน์เราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน พระเจ้าอวยพรนะคะ